ถึงเวลาที่คณะกรรมการจะต้องพิจารณาว่าเซเลบริตี้ในสาย B คนไหนที่สามารถรังสรรค์วัตถุดิบพื้นบ้านของไทยออกมาได้สมบูรณ์แบบมากที่สุด ซึ่งเขาคนนั้นจะได้เป็นผู้ชนะและรับสิทธิพิเศษครั้งสุดท้ายใน MasterChef Kitchen แห่งนี้
ผมภูมิใจที่พวกคุณพยายามรังสรรค์วัตถุดิบพื้นบ้านของไทยออกมาให้มีคุณค่า แต่แน่นอนว่าผู้ชนะมีได้เพียงแค่คนเดียว และคนนั้นจะได้รับสิทธิพิเศษในครั้งนี้
ถ้าเราได้ยินคอมเมนต์ขนาดนั้นแล้วอ่ะมันต้องเป็นธรรมดาที่เราจะหวังว่าชื่อที่จะหลุดออกมาจะเป็นหนู เป็นปู
ฟังจากคอมเมนต์อะอาหารของหนูนากับพี่ปุ๊กกี้อะค่อนข้างที่จะสูสีกันมาก
และจานที่ดีที่สุดในรอบนี้เป็นของ ปุ๊กกี้ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกล้องสองกล้องสอง
ขอแสดงความยินดีกับปุ๊กกี้ด้วยนะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษในรอบต่อไปค่ะ แต่สำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอเชิญคุณออกไปเตรียมพร้อมที่ด้านนอกก่อน และเดี๋ยวกลับมาพบกันใน MasterChef Kitchen ค่ะ
ไปเลยเหรอ
สิทธิพิเศษของคนที่ชนะเนี่ยมันก็คาดเดายากนะ แต่ครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันแบบรอบที่จะแบบเข้าไปสู่ final แล้วอะสิทธิพิเศษมันต้องพิเศษมากๆ
ผ้ากระเปื้อนดำสวย แต่ไม่ค่อยอยากใส่เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันคือ pressure test
การทำทั้งหมดเนี้ยยากเหมือนกันอะอันไหนคือสิ่งที่เป็นรางวัลของคนที่ได้ชนะครั้งที่แล้วนะ
สำหรับผู้ชนะในรอบกล่องปริศนา เราได้เตรียมสิทธิพิเศษไว้ให้คุณใต้ station แล้วครับ
เปิดเลยเหรอคะ เป็นกล่องดำ
What?
อะไรอ่ะ
เป็นทำเสร็จแล้ว ยี่สิบห้า ลูก
ยี่สิบอันนี้เหรอ
เปิดเลยครับ
เปิดเลยนะคะ
อะไรอ่ะ
ให้ iPad เหรอคะ iPad
และสิทธิพิเศษของคุณก็คือ สามารถวิดีโอคอลหาเชฟที่ปรึกษาคนไหนก็ได้ ห้า นาที ในเวลาที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ริซ่า แก้ว เควส หรือแม็กซ์
ค่ะ ให้เอา iPad FaceTime คุยกับเชฟที่ปรึกษา
อยากได้อ่ะ
อันนี้น่ากลัวมาก เพราะ ห้า นาทีมันเกิดได้หลายอย่างมาก
คุณจะเลือกวิดีโอคอลหาใครครับ
วิดีโอหาลูกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ถ้าเป็นเรื่องของหวาน เชฟแก้วเนี่ยทำขนมเยอะเทคนิคอะไรเยอะแยะหมดอาแปะไว้ในใจก่อน แม็กนี่นะรู้จักมาตลอดว่าทำขนมหวานเก่งมากมีตำรงตำราน่าสนใจมีแม็กกับมีแก้ว
อืมแม็กค่ะ
เขาว่าแม็กนี่เก่งนักเก่งหนาเรื่องขนมหวานต้องโทรหาแม็กในเวลาที่เราเดือดร้อนและจวนตัว
ใช่ต้องแม็กเนาะ
อย่าลืมนะคะในรอบนี้เราต้องการเพียงสองคนเท่านั้นเป็นตัวแทนของสาย B เข้าไปแข่งชิงตำแหน่ง MasterChef Celebrity ประเทศไทยกับตัวแทนจากสาย A นั่นหมายความว่าในรอบนี้จะต้องมีหนึ่งคนออกจาก MasterChef Kitchen กลับบ้านไป
สู้ๆนะพวกเรา
สู้ๆค่ะ
สู้อยู่แล้วครับเอาไปฟาดกับเซต A เก่งนักใช่ไหมพี่มอส เก่งนักใช่ไหมพี่พิษ
การแข่งขันครั้งนี้จริงจังและดุเดือดสองคนจะอยู่อีกหนึ่งคนต้องกลับบ้าน
พวกคุณมีเวลา เก้าสิบ นาที ในการที่จะทำโคคองบูชไส้ครีมชาไทย signature ของเชฟเอียนนะคะ
คือฉิวเฉียดมากเลยนะทำทั้งหมด ห้าสิบ อันในเวลา เก้าสิบ นาที โอ้โห นี่วุ่นเลยแน่นอน
เราได้เตรียมวัตถุดิบเอาไว้ให้พวกคุณทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.